โอเคเพื่อนๆ นี่เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว ลักษณะเป็นอย่างนี้เพื่อนๆ โอ้โห หอมอร่อย เราก็คนให้มันเข้ากันกับข้าวนะ เพราะว่าดอกสโหนมันลอยอยู่ข้างบนค่ะเพื่อนๆหอมมากเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันอีกเช่นเคย Natalie ค่ะ ที่นี่ไทยแลนด์นะ เช้าวันอาทิตย์ประมาณ เกือบ 11 โมงแล้วค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Natalie จะมีอะไรจะมาแชร์กับเพื่อนๆนะง่ายๆ หมูหมูกล้วยๆเช่นเคย เป็นประสบการณ์ที่ได้กับตัวเองมาก็เลยอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆ ถ้าใครยังไม่เคยทำดูลองทำดูแค่ง่ายๆ หมูหมูกล้วยๆ นี่เพื่อนๆเห็นไหมนี่คืออะไร ดอกสโหนค่ะ ตอนนี้นะดอกสโหนเพื่อนๆ นี่ Natalie ไปซื้อมาจากตลาดที่ออร์แกนิกก็คือตลาดอินทรีย์นะเขาจะมีขายทุกเสาร์อาทิตย์ค่ะ ได้มาสดๆใหม่ๆเลยเพื่อนๆทำอะไรกินดี Natalie ก็เลยคิดว่า ทำข้าวเหนียวก็ต้องไปกินกับน้ำตาลมันอ้วนใช่ป่ะเพื่อนๆ แล้วก็ทำอะไรนะนึ่งข้าวเหนียวดอกนึ่งดอกสโหนก็ทำยากแล้วก็ไม่ค่อยมีคนกินนะเราต้องไปหามะพร้าวหาอะไรยุ่งยาก ทีนี้มันมีอยู่อันหนึ่งที่ว่าทำง่ายๆก็คือหุงกับข้าว ที่ Natalie มาทำให้เพื่อนๆดูวันนี้เป็นครั้งที่2ที่ทำครั้งแรกเมื่อ2วันก่อนทำหุงข้าวให้กับพระใส่บาตรให้กับพระ ตอนเช้าๆนะ แล้วพระท่านบอกโอ้โหอร่อยมากเลยไม่เคยกินมาก่อน ก็เลยเป็นอะไรที่ดีๆอยากจะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเรามาดูกันวิธีการทำยังไงนะเพื่อนๆ เอาล่ะเพื่อนๆ ดอกสโหนนะ เรามาดูก่อนทำเนี่ยเราก็ต้องเลือก กิ่งก้านที่มันเสียนะ หรือว่ามันแห้งหรือว่ามันไม่สะอาด แล้วก็ก่อนอื่นเราก็ล้างทำความสะอาดก่อนเลือกก่อนนะเพื่อนๆนี่ <laughs> ออร์แกนิกยังมีมดอยู่เลยค่ะเพื่อนๆนี่เลือกใบเหี่ยวๆออกทิ้งไปก่อนนะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดให้สะอาดให้สะเด็ดน้ำวางผึ่งให้สะเด็ดน้ำก่อนนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาพูดกันดอกสโหนนะ มีประโยชน์อะไรบ้าง มีประโยชน์วิตามิน B1 B2 B3 วิตามิน C เพื่อนๆอาลาด เดี๋ยวก่อนนะ มีแคลเซียมเยอะมาก มีฟอสฟอรัสเยอะมาก และก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมว่าประโยชน์ของดอกสโหนมีเยอะแยะมากมาย เพราะนั้นตอนนี้หน้าดอกสโหนบาน เพื่อนๆปีหนึ่งเราได้กินครั้งเดียว มันขึ้นตามธรรมชาติ มันขึ้นตามคลองชลประทานทำตามอะไรพวกนี้ เพราะนั้นเพื่อนๆมันมีประโยชน์มาก แล้วก็เราทำอะไรที่มันง่ายๆ หมูหมูกล้วยๆ ก็คือหุงกับข้าว เพื่อนๆล้างให้สะอาดก่อนนะ แล้วก็ข้าวหอมมะลิเรานี่แหละค่ะ ล้างให้สะอาดซาวให้เกลี้ยงๆก่อนนะเพื่อนๆ แล้วก็หุงด้วยหม้อหุงข้าวไฟฟ้านี่แหละเพื่อนๆ ทำง่ายๆ หมูหมูกล้วยๆนะ แต่อย่าลืมเก็บล้างทำความสะอาด <laughs> เก็บล้างทำความสะอาดดอกสโหนก่อนนะเพื่อนๆ เอาล่ะเพื่อนๆ สะอาดแล้วนะนี่ล้างแล้วก็ให้สะเด็ดน้ำดอกสโหนสะอาดแล้วนะ อันนี้ก็ประมาณดอกสโหนประมาณ1ขีดนะเพื่อนๆ Natalie ซื้อมา2ขีดแบ่งทำได้2ครั้ง แล้วก็ข้าวสารข้าวหอมมะลิ1ลิตรค่ะเพื่อนๆนะผสมไปกับ ใส่ไปในหม้อหุงข้าวเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยใส่ไป แล้วก็ดอกสโหนใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆง่ายๆก็เหมือนเราหุงข้าวธรรมดาเพียงแต่ว่าเราใส่ดอกสโหนลงไปเท่านั้นเองค่ะเพื่อนๆแล้วเราก็กะเตานะคือน้ำเนี่ยที่ใส่ในข้าวสารเนี่ยนะเพื่อนๆก็แล้วแต่ข้าวของใครแข็งของใครนุ่มนะเพื่อนๆกะเอาเองนะเพราะว่าบางคนก็ชอบ ทานข้าวแข็งหรือข้าวนุ่มกะประมาณปริมาณนะเพื่อนๆนี่แบบนี้แล้วก็ซาวลงไปเลยค่ะนี่ให้มันปนลงไปกับน้ำนะน้ำข้อสำคัญอาจจะ น้ำลดน้อยกว่าปกตินิดหน่อยเพราะอะไรรู้เปล่าเพื่อนๆดอกสโหนมันมีน้ำนะเดี๋ยวน้ำมันจะออกอีกถ้าหุงแฉะจะไม่อร่อยนะเพื่อนๆอย่าให้แฉะนะนี่ Natalie กะว่านี่แหละพอ ปริมาณ โอเคนะเนี่ยมันก็ ซาวให้เข้ากันแล้วเดี๋ยวเราก็ติดไฟหุงเลยค่ะเพื่อนๆออกมาเป็นหน้าตาอย่างเงี้ยก็คนให้เข้ากันใส่น้ำลงไปนะเพื่อนๆนี่ เอาละเดี๋ยวเราไปตั้งข้าวกันเลยนะ โอเคแหละเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเราก็ตั้งไปเลยค่ะนี่หม้อหุงข้าวรุ่นใหม่นะเขาดีดีหุงได้หลายอย่างเวลาเราหุงข้าวกล้องเขาก็มี set up ไว้สำหรับหุงข้าวกล้องเสร็จเรียบร้อยเลยนะข้าวต้มโจ๊กอะไรก็มีนี่หุงข้าวเราเอาแค่ข้าวสวยธรรมดาเพื่อนๆไม่ได้เอา mix นะ mix ก็คือผสมกันอะไรเงี้ยมีตั้งหลายอย่างนะแต่ว่าแค่หุงธรรมดาเพราะข้าวหอมมะลิมันสุกง่ายนะเพื่อนๆนี่ มันก็จะลอยอยู่ข้างบนข้างบนแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเวลามันสุกแล้วนะเพื่อนๆเอาละ หุงแล้วนะหุงแล้วหุงแล้วกดเลยกดเลยหุงข้าวธรรมดานี่แหละ นี่ โอเคนะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูรอว่ามันสุกแล้วจะออกมาเป็นหน้าตายังไงนะ โอเคเพื่อนๆนี่เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วลักษณะเป็นอย่างนี้เพื่อนๆโอ้โหหอมอร่อย เราก็คนให้มัน เข้ากันกับข้าวนะเพราะว่าดอกสโหนมันลอยอยู่ข้างบนค่ะเพื่อนๆหอมมากเลย สุดยอด โอเคเพื่อนๆดูนี่ โอ้โห อร่อย เดี๋ยวลองชิมดูนะ สุดยอด หอม คือหอมดอกสโหนนะ ถ้าใครชอบใส่ดอกสโหนเยอะๆก็ใส่ลงไปได้นะ เพราะว่า บางคน ไม่ชอบเยอะก็แค่ไลท์ๆก็โอเค แต่ถ้าใครชอบใส่เยอะๆ แต่มันไม่ค่อยมีรสชาติอะไรเท่าไหร่หรอก แต่รู้สึกว่าข้าวมีรสหวานนะคะ เพื่อนๆ หวานอร่อยหอม แล้วก็เปิดมานี่โอ้โหหอมดอกสโหนเลย ก็ทำคล้ายๆข้าวเหนียวดอกสโหนแหละเพื่อนๆนะ โอ้โห ข้าวดอกสโหนไม่เคยกิน ไม่เคยทำ เพิ่งทำเป็นครั้งที่2 อร่อยมากเพื่อนๆ แนะนำเลย แล้วมันมีประโยชน์มากๆนะ ทำกินแล้วไม่อ้วน คือข้าวเราต้องกินอยู่แล้ว แล้วก็กินกับข้าวอยู่แล้วนะ ทำข้าวเหนียวกินก็อร่อยไปอีกอย่างเป็นขนม ทำข้าวเหนียวดอกสโหนก็เป็นขนมนะ แต่อันนี้เป็นข้าวสโหน ข้าวดอกสโหนอร่อยสุดๆนะเพื่อนๆ เอาล่ะ ดีนะ แนะนำเพื่อนๆ ถ้าใครชอบนี้เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้เพื่อนๆที่เขาชอบกินดอกสโหนแล้วก็หน้านี้เป็นหน้าสโหนนะ แนะนำให้เขาทำดูแชร์ให้เพื่อนๆ แล้วก็เพื่อนๆลองทำกินดู แล้วถ้าอร่อยยังไงเขียนคอมเมนต์มาหา Natalie ด้วยนะว่ามันอร่อยนะ และมันก็ดีด้วยนะ โอเคนะ ไปก่อนนะเพื่อนๆ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ